ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
อัปเดตล่าสุด พายุก่อตัวแล้วขณะนี้ พายุโซนร้อนมาลากัส พายุโซนร้อนลูกแรกของปี 2565 กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นของวันศุกร์ที่ 8 เมษายน ซึ่งในวันนี้แอดมินจะพามาติดตามภารกิจการติดตาม เส้นทางของพายุโซนร้อนมาลากัส พายุโซนร้อนลูกแรกของปี 2565 กันนะครับ ซึ่งในขณะนี้พิกัดอยู่ที่ละติจูด 5.7 องศาเหนือ ลองจิจูด 140.0 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ 84 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัว ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออย่างช้าๆ ซึ่งนะครับคาดว่าในระยะต่อไปจะเปลี่ยนทิศทางเป็นเคลื่อนตัวทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือแทนนะครับซึ่งพายุลูกนี้อยู่บริเวณทะเลฟิลิปปินส์อยู่ด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์ทางตอนใต้ของฟิลิปปินส์ในระยะต่อไปคาดว่า จะเคลื่อนเข้าใกล้ฟิลิปปินส์ก่อนที่จะเคลื่อนตัวออกห่างจากประเทศฟิลิปปินส์ต่อไปนะครับซึ่งพายุลูกนี้ ไม่ได้มีทิศทางเคลื่อนตัวมาทางประเทศไทยและไม่ส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยนะครับซึ่งในด้านของพายุโซนร้อนมาลากัสพายุโซนร้อนลูกแรกของปี 2565 ได้พัฒนาตัวขึ้น จากพายุดีเปรสชัน 2W ที่แอดมินได้ไล่เลียงให้ฟังเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับถึงอย่างไรก็ตามในด้านของพายุโซนร้อนมาลากัสหรือหย่อม 94W และ 96W จะไม่ส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย แต่ประเทศไทยของเรายังคงมีฝนจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนที่พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือของประเทศไทยซึ่งจะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ประมาณ 20% ของพื้นที่ในวันนี้ในคืนนี้เน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนพะเยาและตาก ส่วนภาคใต้ยังคงได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือแต่มีกำลังอ่อนลงทำให้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่และคลื่นลมมีกำลังอ่อนลง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝน 40% ของพื้นที่บริเวณชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝน 60% ของพื้นที่บริเวณพังงากระบี่ตรังและสตูลส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีอากาศร้อนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าส่วนภาคตะวันออกจะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ส่วนมากเน้นตามแนวชายฝั่งทะเลส่วน 8-10 เมษายนสภาพอากาศยังไม่เปลี่ยนแปลงมากนักนะครับมวลอากาศเย็นมีกำลังอ่อนลงทำให้อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นเริ่มมีอากาศร้อน โดยเฉพาะในช่วงกลางวัน และจะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมทำให้มีฝนฟ้าคะนอง บริเวณภาคตะวันออก ภาคเหนือ ส่วนในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ 11-13 เมษายน จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมไทยตอนบนทำให้มีอากาศร้อน จากนั้น 14-17 เมษายน มวลอากาศเย็นจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสาน ประกอบกับมีความร้อนสะสม มีอากาศร้อน จึงทำให้เกิดพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ขอให้ระวังในการเดินทาง ขับขี่ยวดยานพาหนะ การใช้รถใช้ถนน ถนนอาจจะลื่นได้นะครับ ขอให้ระมัดระวังกันด้วย รวมถึงทัศนวิสัยในการมองเห็น ในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง รวมถึงบริเวณที่มีลมกระโชกแรง ก็ขอให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ส่วนภาคใต้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังอ่อนตลอดทั้งช่วงทำให้ภาคใต้มีฝนลดลงในระยะนี้ และคลื่นลมลดลงตามไปด้วยนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ